สวัสดีจ้า <laughs> เห็นกันบ่ วันนี้จะมากินแกงเห็ดนะคะ เห็ดบ่หลายดอกจ้า เห็ดหน่อยๆ เห็ดเหลือจากหลายมื้อแล้วล่ะ เพราะบ้านเพิ่นเฮ็ดสปาเกตตีมันเหลือ ก็เลยสิเอาหมากบวบมาเพิ่มจ้า เดี๋ยวหั่นเห็ดกันจ้า จนว่าแก่แล้วค่ะ <laughs> ว่าสิเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เฮ็ดให้แล้วเด้อน้องหลาเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆที่ถ่วงเวลาไว้ดน <laughs> เรื่องของเรื่องว่าแม่นหยังดอกแอนเฮ็ดแกงเห็ดบ่เป็น แอนก็สิเฮ็ดตามประสาแอนล่ะมื้อนี้นะจ๊ะเนาะ เฮ็ดบ่ถูกสูตรจั่งใดขออภัยเด้อค่ะ อันนี้สูตรแอนนะคะ <laughs> สูตรแอน <laughs> เฮ็ดเอาเป็นว่าเฮ็ดตามที่แอนเคยเห็น <laughs> ถ้าสูตรมันบ่ถูกต้องเป๊ะๆจั่งใดขออภัยเด้อค่ะ อันนี้ก็คือแกงเห็ดสูตรแอนนะคะ ก็สิเฮ็ดหม้อน้อยๆค่ะ กินผู้เดียวนะคะ เพราะว่ามื้อนี้คุณพ่อบ้านกับน้องโอเว่นเพิ่นสิกิน ขนมปัง กับชีส แอนก็สิกินแกงเห็ด นะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตหั่นผักกันจ้า เดี๋ยวเฮาค่อยมาพ้อกันตอนแอนเอาทุกสิ่งทุกอย่างใส่หม้อเนาะจ้ะเนาะ จ้าแอนก็หั่นผักเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ แอนสิเฮ็ดแบบง่ายๆแบบ <laughs> ลวกๆแบบคน เอิ้นว่าหยังอะ แบบง่ายๆอะค่ะ แบบบ่ต้องไปคิดอิหยังหลายนะคะ แอนก็สิเอา เห็ดลงไปนะคะ เห็ดลงไปอย่าฟ้าวเอาน้ำลง <laughs> เอาเห็ดลงไปจ้า แอนขี้คร้านตำ แอนก็ใส่ลงไปจั่งซี้เลยนะคะ หอมหัวแดงหั่นใส่ลงไปโลด นะคะ ใส่หมาก เอ้ยใส่ <laughs> ตะไคร้เองก็จนว่าเหี่ยวหมดแล้วนะจ๊ะ ใส่ตะไคร้ลงไป แล้วก็ ใส่หมากพริกลงไปจ้ะ ใส่หมากพริกแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปจ้ะ บ่ต้องใส่หลายค่ะเฮ็ดกินถ้วยเดียวเฮ็ดกินแล้วเลยมื้อนี้ บ่ต้องคิดอีหยังหลายใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะเดี๋ยวแอนสิเอาไปตั้งเตานะคะตั้งกระทะ <laughs> ตั้งเตาให้ไฟมันให้มันน้ำมันเดือดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแอนสิปรุงด้วย น้ำปลาแดกนะคะเอาเดี๋ยวแอนเปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟเลยจ้ะ เปิดไฟแล้วก็ปิดเดี๋ยวปิดฝาไว้จนน้ำมันเดือดนะคะแล้วก็ มาปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะปลาร้านะคะกับปลาแดกอันเดียวกันนะคะมีน้องเขาถามแอนเขามาว่า พี่แอนครับ ปลาแดกมันยังครับว่าสั่นแอนก็เลยบอกว่าปลาแดกก็คือปลาร้าค่ะ นะคะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าปลาแดกนะคะ ภาษา กลางเขาเรียกว่าปลาร้า เนาะจ้ะเนาะเข้าใจเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิต้มให้น้ำเดือดเดี๋ยวเฮามาปรุงด้วยน้ำปลาร้านะคะหรือปลาแดกบ้านเฮานี่แหละจ้ะ จ้ะแอนก็อยากกินอันแกงเห็ดน้ำข้นๆเนาะค่ะเนาะจริงๆมันต้องใส่ข้าวเบียร์เนาะแอนคิดว่าเนาะแต่แอนบ่ได้แช่ข้าวแอนก็สิมาใส่แป้งข้าวโพดเด้อค่ะ นี่นะคะ corn starch นะคะ <laughs> แอนอ่านภาษาอังกฤษบ่ได้เรื่องอย่าหัวลอยนะจ๊ะให้อภัยกัน นี่นะคะแอนก็สิเอามาผสมน้ำแล้วก็สิเอาไปใส่ตอนจบนะคะ นะคะ บ่ต้องใส่หลายดอกค่ะเฮาเฮ็ดน้อยๆนะคะ เฮาเฮ็ดพอกินผู้เดียวเฮ็ดให้น้องเพิ่นเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ เพิ่นขอมานะคะเพิ่นก็ถามแอนมาหลายรอบแอนก็บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นจักเทื่อก็ เฮ็ดให้แล้วเด้อจ้าเด้อพี่แอนเฮ็ดให้แล้วจ้าเดี๋ยวเอาใส่น้ำจ้า แล้วก็คนๆนะคะเนาะ เดี๋ยวพอมันใกล้สิพอทุกสิ่งทุกอย่างใกล้สิสุกแล้วก็ค่อยเอาแป้งลงไปนะคะมันสิได้เหนียวนะคะ หรือถ้าสิเป็นสูตรโบราณใส่ข้าวเบียร์ได้จ้ะอันนี้แอนบ่มีข้าวเบียร์ แกงเห็ดแอนเดือดแล้วจ้ะเด่นสิใส่อันเนี่ยนะ <laughs> คือเก่าล่ะค่ะ น้ำปลาร้านะปลาร้ากับปลาแดกตัวเดียวกันนะคะ เพียงแต่ว่าชื่อไทยกับชื่ออีสานมันคนละ มันสำเนียงไม่เหมือนกันค่ะแต่มันอันเดียวกันนะคะ อย่าหัวลอยนะจ๊ะแอนเว้าไทย ใส่ไปเลยจ้าใส่ปลาแดกอย่าใส่หลายเด้อค่ะอย่ามือหนักเดี๋ยวมันสิเข้ม ใส่ไป อันนี้ก็อย่าไปคนมันเดี๋ยวมันสิคาวเอาผัก หอมผักหยังมาลงลูกจ้ามาลงรสจ้า เว้าไทยกับบ่ท่องได้แอนนะ <coughs> ใส่ลูกโดดพร้อมเด้ <laughs> ผักหอมผักอัน สมมุติว่าเป็นผักอีตูนะคะ ผักหยังเนาะ ซื้อหยังบุพี่เพิ่นเคยบอกกันอยู่ อันปลูกไว้หน้าบ้านไหมจ้ะพี่ ผักหยังเนาะ สมมติว่าเป็นผักอีตูเอานะจ๊ะเนาะ มันคล้ายๆกับ sweet basil แต่ว่าบ่แม่น เดี๋ยวแอนสิใส่แป้งลงไปนะคะแล้วแอนค่อยสิคน เอาให้มันเหนียวๆนะคะ หอมค่ะ หอมห่วยๆอยู่ ก็สิแซ่บสูตรแอนละจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ สูตรใครสูตรมัน กินผู้เดียวนะคะมื้อนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลย บ่แซ่บจ้ะ <laughs> บ่แซ่บจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำปลาแดกอีกจักหน่อย <laughs> คือจะเงิน <laughs> แลนลงทงอยู่เรียนล่ะ บ่แซ่บเอาซะเลย <laughs> ถ้าเติมได้เนาะจ้ะเนาะ บ่แซ่บเราก็เติมได้ ใส่ปลาแดกอย่างเดียวนะคะเนี่ย ไข่แน่ เผ็ด เผ็ด แซ่บนัวละจ้ะ นัว น้ำปลาร้านะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราก็ไปกินกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
Buttercup.
หัวขาดวันนี้
Started without mom. Grilled cheese because it's hot. That's why we have to have it hot. See? When it's hot, it goes like this, honey. Look. That's awesome. That is awesome. Look. Look.
เพิ่นก็เจ้ากินอิหยังก็เขาเอิ้นว่าหยัง grilled cheese แอนกินแกงเห็ดกับผัดเหลือตอนกลางเว้นนี่ เฮ็ดให้เมืองแล้วเด้อจ้าเนี่ย อาจสิว่าเป็นสูตรโบราณแต่ว่าก็ได้อยู่จ้า ก็คือแกงเห็ดนั่นล่ะ พูดถึงว่า
Ooh, look at this. I'm gonna hypnotize you.
บักหลาสวัสดีแล้วบ่
I just shoot.
อ๋อโอเค
Is that spicy?
คนช่วย
Spicy.
เผ็ด ว่าสิเฮ็ดกินเล่นๆย่านแสบท้องก็เลยเอาข้าวมากินนำหน่อยๆหน่อยๆ
Thumbs up. That's good.
What time? 6:45. Look at outside.
Yep. Be dark at 8.
เริ่มเข้าแล้วจ้าเริ่มเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว หมายถึงใบไม้ยังบ่เปลี่ยนสีคักนะคะ แต่ว่าอากาศข้างนอกจ้าเริ่มเย็นๆแล้วแล้วก็เริ่มค่ำไวแล้ว
In Thailand, you'd be dark already.
Yeah, but yeah, get darker already actually.
No, you get dark at 6, 5:30. Early, early.
Six, around 6.
But you're always the same.
Yeah.
All the time. See?
เพิ่นบอกว่า ขออภัยจ้ะอยู่บ้านเฮาน่ะ สิค่ำค่ำพระอาทิตย์ขึ้นตรงเวลาเนาะจ้ะเนาะขึ้นลงตรงเวลาอยู่นี่บ่แม่นเด้จ้ะฤดูร้อนพระอาทิตย์สิขึ้นไวแล้วก็ลงช้าฤดูหนาวพระอาทิตย์ขึ้นช้าแล้วก็ลงไว
What would you rather? Same all the time? Or change?
Tissue, please.
Like this okay. I mean, I like the season.
Mm.
I like they have four season, have spring, summer, fall, autumn, winter. I still complicate about autumn.
Right now, we're in fall. Almost. Yeah, fall.
Yeah.
End of summer, beginning of fall.
Mm.
Then go winter. Then go spring. Then summer. This is autumn. This should be autumn right now.
Yeah, nice, nice color. Autumn is about the like a red, yellow, something like that color.
Orange. Orange, a lot of orange.
Orange, yeah.
ใกล้แล้วนะคะฮาโลวีน <laughs> One more month, 2 month.
No more. Well, September, October, yeah, two.
เด็กน้อยก็สิเป็นสีส้มสีแดง สีเหลือง เต็มท้องถนนจ้ะใบไม้หล่นแกงเห็ดจ้ามาเด้อกินนำกัน
Pretty soon on, we'll get to ride.
ถ้วยนี้ก็สิกินเมิดอยู่ดอกเพราะว่ามันภาษาแกงเห็ดนะจ้าบ่อ้วนดอก
Ride our bikes?
Well, we should try to go for a bike ride. All of us. Maybe, well, depends on what the weather does.
Was that what you were gonna say?
No, as the weather gets crummy, we can start doing tracks in the rain and water. Yeah.
Are we gonna break our servants or what?
No, because they're waterproof.
Oh, that's gonna be good if it gets heated up, then splash some water up, and then this is good.
กินบ่เว้าเลย
Hugs, can you stop getting under me?
Puddles. Ooh, puddles. Ooh.
That would be best for it.
Snow.
We don't have a lot of snow here.
Well, mine.
Yeah, but if it snows, it'll be fun. Take tracks out.
You said you would take me for ski.
No, you guys.
Last year when I was in grade 1, it was snowing awesome.
What grade?
Grade 1.
Last year you were in grade.
Dude, <laughs> I'm getting confused. In grade 2, remember when I tried the black chocolate, it was good.
เอ้า
Mm.
So as I was saying, remember last year when I was in grade 2, snowing, we went to I went down on the big hill in Qualcomm Park. I saw my friends from school,
What?
and I saw Mateo there.
Mm.
กินใจอิ่มแล้วจ้ากินบ่หมด
I love going on the jumps.
กินบ่หมดไว้ซั่น
I
เดี๋ยวคำสุดท้าย
kept falling off, and the ski landed on my head. <laughs>
กินบ่หมดบ่เป็นหยังกินมื้อรุ่นเอาสวัสดีครับนะบ๊ายบาย
That's, I don't know. <laughs> Can you do that again? I don't know.
Please subscribe to my wife's YouTube channel, Ann Hancock.
<laughs> ไปละจ้าขอให้สุผู้สุคนนะจ๊ะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะจ๊ะเป็นความปรารถนาดีจากแอนนะคะแอนอยากให้ทุกคนได้รับนะคะโชคดีจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวถ่าเจ้าภาพกัน
This minute.
มันลีลา Wait a minute, mommy will eat the one bowl.
Oh, hi. We can call you one bowl and now.
Yeah.
Okay, just go. Do your thing.
1 minute.
Lovely bird.
Okay. You can have after.
Okay, lovely.
Fine.
No!
We put the shirt in the laundry, okay?
Look at that. Oh.
Ah, okay.
Sweaty Cup, and please subscribe for my mom's channel, Ann Hancock. Thank you. And Mom had one bowl. Bye bye.
Not even done.
Okay, 1.5 bowl. <laughs>
One bowl, one plate. Bye bye.
บายบายจ้า ขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
1.5 bowl.
นะมึงลูกหลานด้วยเนี่ย
Well, I cheated out half a bowl.